ภาคเหนือ เป็นภูมิภาคที่อยู่ด้านบนสุดของไทย ซึ่งมีเขตแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านและภูมิภาคอื่นๆ โดยแต่เดิมเป็นที่ตั้งของอาณาจักรล้านนา ซึ่งจะทำให้เห็นว่า ในแต่ละสถานที่ส่วนมากจะเป็นอารยธรรมแบบล้านนาทั้งสิ้น อย่างในโปรแกรมทัวร์ของเราที่น่าสนใจก็คือ มหัศจรรย์น่านล้านนาตะวันออก ซึ่งได้รวบรวมสถานที่ที่มีความเกี่ยวข้องแบบอาณาจักรล้านนามาให้ได้เที่ยวชม เช่น เสาดินนาน้อย พระธาตุแช่แห้ง วัดภูมินทร์ พระธาตุช้างค้ำ สวนภูฟ้าพัฒนา อุทยานแห่งชาติดอยภูคา ชุมชนไทลื้อบ้านหนองบัว คุ้มเจ้าหลวง ผ้าหม้อห้อม วนอุทยานแพะเมืองผี วัดพระธาตุช่อแฮ และไฮไลท์โปรแกรมทัวร์นี้ก็คือ การชมกรรมวิธีการต้มเกลือในกระทะใบบัว ซึ่งหาดูได้ยากในปัจจุบัน ณ บ่อเกลือสินเธาว์โบราณ นอกจากนี้ในภาคเหนือยังขึ้นชื่อในการเที่ยวหมู่บ้านของชนเผ่าต่างๆตามดอย เนื่องจากอยู่ติดกับประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งมีหลายเผ่าชนเผ่า ซึ่งมีความเก่าแก่ คงอนุรักษ์ตามแบบอดีตเรื่อยมา ภาคกลาง ภาคกลางเป็นภูมิภาคตอนบนของไทย ควบคุมพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา อยู่กึ่งกลางระหว่างภาคเหนือ ภาคอีสาน และภาคใต้ ภาคกลางนี้รวมถึงภาคตะวันตกและภาคตะวันออกด้วย ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติต่างๆ จึงทำให้สถานที่ท่องเที่ยวส่วนมากจะเป็นทะเล ภูเขา น้ำตก และสายน้ำ เช่น โปรแกรมทัวร์ที่กาญจนบุรีของเรานะคะ ได้พาท่านไปสัมผัสกับธรรมชาติที่น้ำตกผาดาด และบ่อน้ำพุร้อนหินดาด ซึ่งเกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่มนุษย์นั้นได้ปรับแต่งสถานที่ท่องเที่ยวให้มีความน่าสนใจมากขึ้น ซึ่งไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ หมู่บ้านผีตอง ที่อยู่ติดกับชายแดนพม่า มีสินค้าให้เลือกซื้ออยู่มากมายและราคาย่อมเยา
It's been a
ภาคอีสาน เป็นเขตหนึ่งทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย อยู่บนแอ่งโคราชและแอ่งสกลนคร มีแม่น้ำโขงกั้นเขตทางตอนเหนือและตะวันออก โดยภาษาหลักของภาคนี้คือ ภาษาอีสาน ซึ่งเป็นภาษาสำเนียงหนึ่ง ขณะเดียวกันยังมีภาษาเขมรที่ใช้กันมากในบริเวณอีสานใต้ นอกจากนี้มีภาษาถิ่นอื่น ๆ อีกมาก เช่น ภาษาผู้ไท ภาษาไทโคราช ภาษาส่วย เป็นต้น และภาคอีสานยังมีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่โดดเด่น เช่น อาหาร ดนตรี หมอลำ และศิลปะการฟ้อนรำ ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ โดยในแต่ละโปรแกรมทัวร์ของเรานะครับ จะจัดอาหารพื้นบ้านของภาคอีสานลงไปเพื่อสื่อถึงความเป็นอีสานขึ้นไปอีก
Day.
สำหรับภาคใต้นะคะ ตั้งอยู่บนคาบสมุทรมลายู ทุกจังหวัดของภาคใต้จะมีชายฝั่งที่ติดกับทะเล ยกเว้นจังหวัดยะลาและก็จังหวัดพัทลุงค่ะ เนื่องจากพื้นที่ทางภาคใต้จะขนาบด้วยฝั่งอ่าวไทยทางฝั่งตะวันออก และก็ทะเลอันดามันทางฝั่งตะวันตกนะคะทำให้ภาคใต้นั้นมีอากาศแบบมรสุมเมืองร้อนทำให้มีฝนตกตลอดปี และเป็นภูมิภาคที่มีฝนตกมากที่สุดค่ะ ดังนั้นสถานที่ท่องเที่ยวส่วนมากในภาคนี้จึงมีแต่ทะเลทั้งสองแบบให้ความรู้สึกแตกต่างกันออกไป เช่นในโปรแกรมทัวร์ทะเลอันดามันในประเทศไทย จะนำเสนอเฉพาะทะเลอันดามันที่อยู่ในไทย แต่ให้ความรู้สึกเหมือนได้ไปทะเลต่างประเทศนะคะ เช่นหมู่เกาะพีพีที่มีน้ำใสสะอาด เหมาะแก่การดำน้ำดูปะการังมากที่สุด โดยไฮไลท์ของโปรแกรมทัวร์นี้ก็คือทะเลแหวกนะคะ เป็นทะเลที่มีปรากฏการณ์เกิดจากอิทธิพลของน้ำขึ้นน้ำลง ทำให้สันทรายของเกาะทั้ง 3 คือเกาะทับ เกาะหม้อ และเกาะไก่ปรากฏขึ้น เมื่อน้ำลดลงนักท่องเที่ยวสามารถเดินเล่นไปมาระหว่างเกาะได้เลยค่ะ ตามที่เห็นในภาพ
Without you, my friend.
สำหรับโปรแกรมแนะนำนะคะ เราจะไปชมมนต์เสน่ห์ของช่องแสมสารกัน ทั้งนี้เพื่อความเหมาะสมและความสนุกสนานในการจัดโปรแกรมทัวร์ อาจไม่ได้มีแต่สถานที่ท่องเที่ยวในช่องแสมสารเท่านั้นนะคะ สำหรับช่องแสมสารจะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมาย ถึงแม้จะเป็นตำบลเล็กๆ แต่สถานที่ท่องเที่ยวก็ครบตามที่เราต้องการค่ะ โดยเราจะเริ่มต้นการเดินทางไปสักการะขอพรที่วิหารหลวงพ่อดำนะคะ จากนั้นก็ไปศึกษาธรรมชาติที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเกาะและทะเลไทย หลังจากที่เรารับประทานอาหารกลางวันเสร็จ เราก็จะมีกิจกรรมให้เล่นคลายเครียดกันที่หาดนางรำค่ะ จากนั้นเราก็จะไปชมความน่ารักของบรรดาสัตว์ตัวน้อยที่วันเดอร์ฟาร์ม และปิดท้ายโปรแกรมด้วยการช้อปปิ้งแบบชิลๆชิคๆที่ตลาดน้ำสี่ภาคพัทยาค่ะ โดยไฮไลท์ที่สำคัญของโปรแกรมทัวร์นี้ก็คือ การนั่งเรือชมการเลี้ยงปลาและให้อาหารปลาในกระชังของเพอร์กูล่าฟาร์ม ฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดของช่องแสมสารค่ะ
And I tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you Again. When I see you again. Why'd you have to leave so soon, yeah? Why'd you have to go? Why'd you have to leave me when I needed you the most? 'Cause I don't really know how to tell ya without feeling much worse. I know you're in a better place, but it's always gonna hurt. Carry on. Give me all the strength I need to carry on. It's been a long day without you, my friend. And I tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Ooh. How do I breathe without you? I'm feeling so cold. I'll be waiting right here for you till the day you're home. Carry on. Give me all the strength I need to carry on. So let the light guide your way. Yeah. Hold every memory as you go, and every road you take will always lead you home. Home. It's